สวัสดีครับ นี่คือการพรีวิว unbox ครับ realme C สิบเอ็ด จาก 3PAT Review นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับแบตใหญ่บึ้มครับ ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลย เขาบอกว่ารองรับการ standby ได้ยาวนานสูงสุดถึง สี่สิบห้า วันกันเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ 3PAT Review กับผมพัฒนะครับ คลิปนี้เรามาพรีวิว unbox realme C สิบเอ็ด นะครับ ต้องบอกว่าเราห่างหายจาก realme ไปนานพักหนึ่งเลยนะฮะ โอเค ออกมาแล้ว เริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นคู่มือเข็มจิ้มซิมต่างๆนะครับ ตามปกติ อะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ชาร์จไฟเนี่ยจะเป็นความเร็วนะครับที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์นั่นเอง ก็เป็นระดับมาตรฐานนะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นเลยนะครับ คือฝาหลังที่มีดีไซน์ที่สวยงามและแปลกแตกต่างกว่าเดิมนะครับ เขาจะใช้เครื่องแกะสลักเรเดียมนะครับที่มีความแม่นยำแบบ ห้า แกนจากประเทศเยอรมนีนะครับในการทำฝาหลังนี้ และมีการขัดฝาหลังนะครับอีกถึง สามร้อย นาทีเลย มันจะไม่ทิ้งรอยนิ้วมือไว้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณนี้ หรือจะเป็นแถบที่เป็นโลโก้ realme ด้านนี้นะครับ กล้องที่ให้มานะครับเป็นการวางมาสี่เหลี่ยมตามสมัยนิยมเลยนะครับ ถือว่าสวยงามดีนะ ใส่เคสแล้วนี่คือดูโดดเด่นเลยนะครับ กล้องหลังให้มา สอง ตัวนะครับ เป็น สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลักนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น สอง ล้านพิกเซล เป็น Portrait Mode นั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถใช้งานเป็น Super Nightscape นะครับ แล้วก็ Chroma Boost ได้ด้วย ถือเป็นครั้งแรกนะครับในสมาร์ทโฟน rate ราคาประมาณนี้นะครับที่มีตัวของ Super Nightscape มาให้ใช้งานนะครับถัดมาที่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าหน้าจอจะมีหน้าจอที่เป็นหยดน้ำนะครับ มีการติดฟิล์มกันรอยมาให้เรียบร้อยแล้ว หน้าจอแบบเรียบ หกจุดห้า นิ้ว เอช ดี Plus ครับ กว้างต่อยาวมาถึง ยี่สิบต่อเก้า เลยครับ การจับตัวเครื่องค่อนข้างถนัดมือดีนะครับ ปุ่มต่างๆ วางไว้พอดีที่นิ้วโป้งเราสามารถกดได้อย่างแม่นยำนะครับ ด้านนี้จะมีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ที่รองรับเป็นแบบ สาม สล็อตนะครับ เพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นั่นเอง ถัดมาที่ด้านล่างนะครับ จะพบกับช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรครับ ไมค์หลักลำโพงหลัก และช่องชาร์จนะครับ ยังเป็น micro ยู เอส บี อยู่ ตรงนี้น่าเสียดายไปนิดนึงนะ ให้มาแบบเชยไปหน่อยนะ อืม นั่นแหละครับ มาการใช้งานไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไร Wi-Fi ที่รองรับได้นะครับ เป็นแค่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ห้า กิกใช้ไม่ได้นะ ตัวของ dot drop ที่เป็นหยดน้ำลงมานะครับ เล็กลงกว่าเดิมถึง สามสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย แบตใหญ่จุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์ทีนี้ขอลองชั่งน้ำหนักหน่อยครับว่าหน้าจอใหญ่แบตใหญ่ น้ำหนัก ทำออกมาดีไหม เลขที่ออกก็คือ หนึ่ง เก้า เจ็ด ครับทุกคน ก็ถือว่ายังไม่เกิน สองร้อย กรัมนะครับ อาจจะรู้สึกว่ามันหนักเหมือนกันนะ แต่ว่าด้วยแบตที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และไม่เกิน สองร้อย กรัม ก็อ่ะพอแลกกันได้แล้วกันนะครับ ขอพูดเรื่องกล้องเลยนะ เพราะว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ กล้องหลัก สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ดิจิตอลซูมได้สูงสุดที่ สี่เอ็กซ์ เลยนะ แล้วก็มีการเปิด เอ ไอ Beauty กล้องหลังนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ด้วย รวมถึงโหมดบุคคลกล้องหลังนะครับ หรือจะเป็นการซูม สี่ เอ็กซ์ เข้ามาเป็น digital zoom นะครับ ก็จะมีความคมชัดประมาณนี้ ผมว่านะก็ยังเห็นรายละเอียดของกระเบื้องนะครับ หรือว่าเส้นขอบของบัวได้อยู่ ในขณะที่การถ่ายรูปกลางคืนนะครับ ในโหมด Super Nightscape ครับ จะมีการนับถอยหลังนะครับ ให้เราถือตัวสมาร์ทโฟนแช่ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะได้ภาพกลางคืนที่มีความสว่างที่มากขึ้น พรีวิวสั้นๆให้ดูหนึ่งภาพก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันในรีวิวเต็มๆ ส่วนกล้องหน้าที่ให้มานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ให้มาที่ ห้า ล้านพิกเซล เอามาถ่ายหน้าชัดหลังเบลอก็ได้ครับ สเปคด้านอื่นเพิ่มเติมนะครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู chipset นะครับ MediaTek Helio จี สามสิบห้า สิบสอง นาโนเมตรครับ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ จี พี ยู นะครับ เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ครับ แรม สอง กิก รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นั่นเอง ถามว่าชิปเซ็ต Helio จี สามสิบห้า ตัวนี้นะครับ มันเพียงพอต่อการใช้งานไหม เร็วหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าการใช้งานยกตัวอย่างเช่นปัดฟีด Facebook แบบคนปกติทั่วไปนะครับ เราค่อยๆปัดดูแบบนี้นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ อ่านเสร็จปุ๊บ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 ปัดต่อ โอเค แบบเนี้ยผมว่ามันใช้งานได้นะ แต่ถ้าคุณใช้เครื่องโปรมาก่อนนะครับ หรืออยากจะปัดไล่ฟีดไปดูแฟนเก่าอะไรแบบนี้นะครับ มันอาจจะมีจังหวะที่รอโหลดอยู่นิดนึงนะครับ ส่วนลำโพงที่ให้มาล่ะ
ห้าพัน มิลลิแอมป์ไม่เพียงแต่ชาร์จเร็ว ยังมีหน่วยประมวลผลทรงพลัง Helio จี แปดสิบ
ลำโพงที่ให้มาเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ เสียงออกแนวใสๆนะ ไม่เน้นเสียงทุ้มนะครับ แต่ความดังนี่ถือว่ายังใช้ได้อยู่ พรีวิวเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวเต็มๆแล้วกันว่าเรื่องกล้องที่สำคัญเลยนะครับ ว่ากล้องหลังคู่นะครับ Dual Camera ที่มีกล้องหลัก สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ และกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลเนี่ยจะทำผิวสวยใสนะครับ และการถ่ายบุคคลได้ดีแค่ไหนรวมถึง Chroma Boost นะครับที่สีจะสดแค่ไหน และการถ่าย Nightscape Super Nightscape ตอนกลางคืนนะครับ จะทำโหมดกลางคืนมาได้ดีแค่ไหนขอให้ติดตามกันในรีวิวเต็มๆนะครับ คลิปนี้พรีวิว unbox เบื้องต้นแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ กับ ทีพาร์ท Review ครับ เจอกันคลิปรีวิวเต็มๆนะ ไม่นานเกินรอ สองสาม วันนี้เดี๋ยวมาเจอกันครับ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดี บ๊ายบาย